ตายหมดแล้วแป๊บเดียว
ไหนเป่าไปโรงเรียนตรงไหน
อย่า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 ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางป๊าก่อน
มานี่เร็วๆ
เหม็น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 เดี๋ยว มดมันเยอะ
เหม็นเหม็นเหม็นไง เหม็นเป่าไปไหนไปโรงเรียนยัง เป่าไหนเป่าไปไปโรงเรียน นับยังไงวันทูทียังไงอะไปโรงเรียนนับยังไงอะ นับยัง
นับให้ป๊าป๊าฟังสิ
เร็วลืมแล้วเหรอคะ
เร็ว
ลืมยัง
นับให้ป๊าป๊าฟังก่อน
เร็วเร็วลืมยัง
เดี๋ยวยายไปชงนมก่อนนะอยู่แป๊บนึง
ไม่จับไม่จับ
ยาย ไปล้างมือก่อน อย่าไปจับตรงนั้นนะเหม็นเหม็น ไปอยู่ทางโน้นก่อนลูก
เร็วอยู่กับป๊าเนี่ยมานี่เร็ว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 นอนเนี่ย
ลงไป
กระเป๋าเนี่ยใครมันกระเป๋ามันน่ารักจัง กระเป๋าใครเนี่ย หืม
ใช่ไหม
เป๋าใช่ไหมไหนนับวัตถุทียังอ่ะ เปื้อนเปื้อนเปื้อนเอาไว้ไหนไว้ไหน เห็นไหมเป่าเปื้อนแล้วนะ ชอบเปล่า ชอบไหม ชอบค่ะ เอาไปไหนแล้ว